บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 261 นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันค่ะ ใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 6 ต้นนะคะ จัดให้ในราคาที่ 259 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ และคลิปนี้นะคะเราเจอกันในวันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ โดยที่สวนนะคะจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะคะ บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะบ้านนะบอนสีค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรได้และแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูป QR code นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมค่ะ ชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้ง 10 ชุดใน EP ที่ 261 นี้กันเลยจ้า สำหรับหน้าไม้ในชุดที่ 1 ทั้ง 6 ต้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ต้นแรกนะคะ ขึ้นพื้นชมพูสวยมากค่ะ อสงไขยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะคะ อสงไขยต้นนี้นะคะเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ มีเสน่ห์อีกหนึ่งแบบเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะทรัพย์เจริญนะคะ ป้ายแดงๆสวยจัดจ้านนะคะ ย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วเนาะ แล้วก็ไม้ป้ายต้นนี้นะคะ9ทับนะคะ ป้ายสวยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะคะ ย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วค่ะ แล้วก็ให้ใบหอกสะโพกกว้างนะคะ โทนสีน้ำตาลอมแดงนะ โตไปนะคะจะขึ้นกระดูกดำสวยมากค่ะ ใบหอกต้นนี้น่าเก็บนะคะ ยิ่งแตกฟอร์มกอยิ่งสวยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ วาสุกรีนะคะ วาสุกรี1กระถางค่ะ พื้นชมพูเข้มๆขอบใบเขียวสวยน่าเก็บนะคะ แล้วก็ให้ต้นนี้ไปด้วยนะคะ โพแก้วค่ะ ต้นนี้คือโทนสีสวยมากนะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกสีพื้นก็สวยนะจ๊ะมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้ง 6 ต้นอยู่ในชุดที่ 1 จ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่ 2 นะคะ ชุดที่ 2 จะได้อะไรไปบ้างนะคะ ต้นแรกค่ะ เศรษฐีพันล้านด่างสวยนะคะ กระดูกแดงเข้มความสูงอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะ 1 กระถาง แล้วก็ต้นที่ 2 นะคะ ต้นนี้นะกระบี่ในร้อยนะคะ ป้ายขาวสวยมากค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 10 เซนไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วนะคะ 9 ทับนะคะต้นนี้มีชื่อว่า 9 ทับนะคะ สูงใหญ่ค่ะต้นนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ระดับ 25 เซนนะคะ เม็ดแดงเริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะคะ เขาจะมีความ ป้ายขาวนะคะต้นนี้สวยมีเสน่ห์นะคะ ย้ายขึ้นกระถาง 10 นิ้วได้นะคะ แล้วก็นะคะไม้โทนดำค่ะต้นนี้นะโตไปสวยมากค่ะ มีชื่อว่าราหูอมจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์จะมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะ โตไปคือสวยมากๆน่าเก็บค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ Rare item ปี 65 นะคะธาตุบางแก้วนะคะ เม็ดสีสวยค่ะ โทนสีหวานนะคะ ให้ไป 1 กระถางค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ ใบหอกสะโพกกว้างนะคะ โทนสีเข้มๆนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะคะ ลูกค้าย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วนะ รากเดินมาแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะ หน้าไม้ทั้ง 6 ต้นนะคะ จัดให้อยู่ในชุดที่ 2 ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่ 3 นะคะ ทั้ง 6 ต้นจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ให้ด่างสวยๆไป 1 กระถางนะคะต้นนี้ด่างสวยมาก มีชื่อว่ามนมายานะคะ ให้ดูใบนี้คือสวยมากน่าเก็บนะคะ น้องเป็นไม้ใบไทยโทนสีเข้มมีความด่างนะคะ ด่างขาวด่างเหลืองด่างชมพูนะคะ มนมายา 1 กระถางค่ะ แล้วก็ให้พรหมพิมานนะคะป้ายแบบนี้เลยนะคะป้ายลึกสวยมากนะคะ ให้ไป 1 กระถางค่ะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ พื้นนะคะ พื้นคือแบบป้ายสวยมากค่ะ มงคลปฐมนะคะ 1 กระถาง ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ 13 เซนค่ะ ไซส์นี้ย้ายขึ้น 6 นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็นะคะต้นนี้ค่ะ จังหวัดระยองนะคะ ให้ไป 1 กระถางค่ะ แล้วก็จังหวัดต่อมานะคะต้นนี้นะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ1กระถางค่ะ แล้วก็จังหวัดสุดท้ายนะคะต้นนี้นะจังหวัดพัทลุงค่ะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่3นะคะ ลูกค้าจะได้สะสมตับจังหวัดไปถึง3จังหวัดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้สวยๆในชุดที่3จ้า มาต่อกันที่ชุดที่4นะคะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่4ทั้ง6ต้นนะคะ ต้นแรกค่ะต้นนี้นะกระบี่นายร้อยนะคะ เป็นใบหอกป้ายขาวนะคะ สวยมากความสูงอยู่ที่ประมาณ10เซนลากเดินมาถึงก้นกระถางแล้วค่ะ ย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้เลยเนาะแล้วก็บอนกาบนะคะด่างสวยเนาะตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะ ขึ้นลายด่างมาสวยมากค่ะ ให้ดูใบใหม่นะคะ ขึ้นแบบว่าเหลืองมาเลยเนาะนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนนะคะ สูงใหญ่แข็งแรงย้ายขึ้น8นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้นต่อมานะคะเป็นไม้ด่างนะคะ ด่างขาวด่างเหลืองด่างชมพูค่ะ มนมายานะคะ ให้ไป1กระถางนะ ความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ13เซนค่ะ ต้นนี้นะความด่างเขานะคะ ยิ่งโตยิ่งฉายแววสวยนะคะ แล้วก็ให้บอนกาบนะคะ โทนสีชมพูกระดูกเขียวให้ไป1ต้นนะคะกาบสวยกาบดีนะคะต้นนี้นะน้องเป็นลูกไม้ค่ะ แล้วก็นะคะ รายการต่อมาค่ะต้นนี้นะคะ ชื่อว่าหยกกำมะหยี่นะคะ ตอนแรกๆนะคะ เขาจะขึ้นพื้นเขียวกระดูกดำนะคะ แต่ถ้าเขาสร้างหัวเมื่อไหร่เนาะเขาจะขับพื้นนะคะ ออกโทนสีดำนะคะ สวยมากหยกกำมะหยี่เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ที่โทนสีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามหาอำนาจนะคะสำหรับมหาอำนาจกระถางนี้นะคะ เป็นไม้โทนดำเม็ดสีชมพูสวยค่ะ ต้นสูงใหญ่นะคะ ความสูงอยู่ระดับ 25 เซนแล้วเนาะย้ายขึ้นกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะ สามารถนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับหน้าไม้นะคะ ทั้ง 6 ต้นในชุดที่ 4 ค่ะ สวยน่าเก็บทั้ง 6 ต้นเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่ 5 นะคะ ทั้ง 6 ต้นลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกนะคะ เรนูนครนะคะ ขึ้นแบบว่าฮาร์ปสวยเลยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 11 เซนนะคะ แล้วก็ต้นต่อมานะคะต้นนี้คือด่างสวยนะคะ ด่างสวยมากนะคะ จัดน้ำเมืองนนท์นะคะ ด่างสวยๆให้ 1 กระถางค่ะ แล้วก็รายการต่อมานะคะต้นนี้จะเป็นเพชรเมืองนนท์นะคะ จะออกโทนหน้าชมพูนะคะต้นนี้เพชรเมืองนนท์ออกหน้าชมพูเนาะสวยค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ใบหนานะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ที่สวนเนาะเป็นลูกไม้นะคะ โทนชมพูนะคะ มีความด่างนะคะ ด่างชมพูเข้มๆด้วยนะคะ โทนสีสวยเนาะแนวหวานๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีเมฆาลานะคะ เป็นบอนกาบด่างนะคะต้นนี้เป็นบอนกาบด่างให้ดูลายใบเนาะสวยค่ะนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 11 เซนนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้น 6 นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะปีมะโรกนะคะ โทนสีดีค่ะนะคะ สายหวานไม่ควรพลาดเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ โทนสีสวยทั้ง 6 กระถางเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หน้าไม้ในชุดที่ 5 ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่ 6 นะคะ ต้นแรกเลยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าลักเอยนะคะ ลายสวยมากค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 13 เซนย้ายขึ้น 6 นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมณีล้อมเพชรด่างชมพูสวยๆเลยนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะคะ ย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วค่ะ แล้วก็ไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้ายต้นนี้นะมีชื่อว่านางรากสดเทวีนะคะ ป้ายสวยค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ 20 เซนค่ะ ไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วเนาะแล้วก็นะคะต้นนี้นะเป็นลูกไม้ใบหอกสะโพกกว้างโทนสีน้ำตาลอมแดงนะคะ สวยนะคะน่าเก็บจัดให้อีกหนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ทรงใบหอกนะคะน้องนะคะ ใบหนาค่ะ ใบหนามากค่ะ ฟอร์มใบดกโทนสีเข้มนะคะ ใบเขาจะออกมันเงาเลยนะคะ ต้นนี้นะเป็นลูกไม้หอกที่แอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้หนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้เก่านะคะจำชื่อไม่ได้นะคะ ไม้เก่าจำชื่อไม่ได้นะคะ จะออกโทนสีน้ำตาลนะคะ เข้มๆค่ะ เดี๋ยวแอมขึ้นตัวอย่างตอนโตให้ชมกันเนาะที่สำคัญนะคะต้นนี้นะเขาจะมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะอันนี้เห็นมาเมื่อสักครู่นะคะเห็นไหมเขาจะมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะ ลักษณะของเขาจะออกลักษณะทรงใบยาวสะโพกกว้างนะคะ ทรงใบยาวสะโพกกว้างโทนสีเข้มนะคะ จัดให้อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะคะชุดนี้นะคะจะเป็นหน้าไม้โทนสีเข้มๆค่ะ จัดให้อยู่ในชุดที่ 6 ค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ 7 นะคะ ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้นะจัดชื่อมงคลให้เลยนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ 1 กระถางค่ะ แล้วก็รายการต่อมานะคะ ต้นนี้จะเป็นซับพูนผลนะคะ จะออกด่างขาวด้วยนะคะซับพูนผล 1 กระถาง ความสูงอยู่ที่ประมาณ 13 เส้นนะคะซับพูนผลไปพร้อมกับต้นนี้ค่ะซับเจริญนะคะ ป้ายแดงเนาะสวยมากค่ะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 13 เส้นนะคะ ไปพร้อมกับต้นนี้ด้วยนะคะฉัตรธินกรนะคะต้นนี้จะเป็นฉัตรธินกรแอบป้ายเขียวนะคะ ฟอร์มสูงใหญ่แล้วค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะ ไซส์นี้ย้ายขึ้น 6 หรือ 8 นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็นะคะจัดตับเดือนให้อีก1เดือนนะคะต้นนี้นะเดือนธันวาคมนะคะเดือนธันวาคมโทนสีเข้มนะคะสวยน่าเก็บค่ะแล้วก็จัดต้นนี้ให้ด้วยนะคะหนุมานคลองเมืองค่ะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะฝากค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้สวยๆนะคะจัดให้อยู่ในชุดที่7จ้าต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่8นะคะสำหรับชุดที่8นะคะจัดต้นนี้ให้นะคะจะเป็นเพชรเมืองนนท์นะคะออกหน้าชมพูนะคะต้นนี้สวยนะคะสวยนะโทนสีหวานนะคะแล้วก็รายการต่อมานะคะมงคลปฐมนะคะด่างดีด่างสวยนะคะทุกใบเลยเนาะขอบแดงกระดูกแดงเข้มน่าเก็บนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะมีความด่างขาวด่างเหลืองนะคะลายใบสวยมากค่ะมีชื่อว่าน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะสำหรับน้ำผึ้งพระจันทร์ความสูงอยู่ที่ประมาณ20เซนแล้วนะคะแล้วก็ต้นต่อมานะคะโทนสีดำสายดำสาย dark ไม่ควรพลาดค่ะต้นนี้นะมีชื่อว่ามหาอำนาจนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนนะคะรากเดินมาเยอะแล้วค่ะลูกค้าสามารถย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าโพแก้วนะคะเป็นไม้โชว์กระดูกเนาะลักษณะทรงใบยาวปลายใบแหลมนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพัทยานะคะทรงใบกลมพื้นสีชมพูเม็ดแดงใหญ่นะคะเขาจะมีเม็ดสีนะคะเม็ดแดงใหญ่กระจายทั่วใบนะคะต้นนี้สวยค่ะนะคะพัทยานะจ๊ะฝากอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6ต้นอยู่ในชุดที่8ค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่9นะคะลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกนะคะต้นนี้นะพรเจ้าสวนนะคะขึ้นด่างขาวมาสวยมากค่ะนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนนะจ๊ะแล้วก็ต้นต่อมาค่ะต้นนี้นะจะเป็นเมืองเกราะเกร็ดเจน2นะคะขอบแดงเข้มชัดนะคะแล้วก็เม็ดแดงใหญ่เข้มนะคะเป็นเมืองเกราะเกร็ดเจน2นะคะต้นนี้สวยน่าเก็บความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะนารีบุรพานะคะพื้นชมพูปลายเขียวความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนเช่นกันค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะออกลักษณะเปรอะนะมีชื่อว่าเทพจุตินะคะสำหรับเทพจุตินะสวยนะคะโทนสีเขาจะออกเปรอะนะคะเปรอะด่างค่ะต้นนี้นะแล้วก็นะคะรายการต่อมานะคะต้นนี้ค่ะองคุริมานนะคะเป็นไม้เก่าทรงใบหนาก้านดีนะคะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็จัดฟอร์มกอค่ะต้นนี้นะคะฟอร์มกอเดือนมีนาคมนะคะจัดไปให้1กระถางค่ะ1กระถางได้ไป2ต้นเลยนะคะนำไปจัดฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะเดือนมีนาคมค่ะฝากนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มอยู่ในชุดที่9จ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่10นะคะจะออกลักษณะแนวเหลืองนะคะต้นนี้นะคะสีเลิกงามค่ะต้นเดียวก็คุ้มแล้วนะคะปกติแอมจะแบ่งปันอยู่ที่200บาทนะสำหรับสีเลิกงามไซส์นี้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ8เซนนะคะต้นน้องเล็กนะคะถ้าต้องการให้เขาโตเร็วนะคะแล้วก็คงความฟอร์มสวยอยู่นะคะให้ทำกระโจมอบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะนพเก้านะคะ พื้นแดงค่ะมีความป้ายขาวป้ายเหลืองนะคะต้นนี้ค่ะ โทนสีดีมากๆ ป้ายครบทุกใบนะคะนพเก้าชุดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ 22 เซนนะคะ แล้วก็ให้ไม้ฟอร์มกอค่ะต้นนี้นะเบญจรงค์น้ำทองนะคะ1กระถางได้ไปกี่ต้นไม่นับให้นะคะ ใครรับไปนะคะ ยินดีด้วยค่ะเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ฟอร์มกอ1กระถางค่ะ แล้วก็ให้ต้นนี้นะคะหนุมานคลองเมืองนะคะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ ให้ลูกไม้โทนเหลืองนะคะกาบเหลืองใบหนาค่ะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะแล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะเป็นลูกไม้นะคะ พื้นขาวนะคะ กระดูกเขียวนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะคะ โทนสีขาวสวยสะอาดตานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้สุดคุ้มในชุดที่ 10 จ้าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 261 นะคะ จัดเป็นโปรไม้ชุดนะคะ 1 ชุดมี 6 ต้นในราคาที่ 259 บาทจัดส่งฟรี ราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 บ้านนะบอนสีค่ะ เบอร์นี้โทรได้และแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะลืมแจ้งค่ะแอมจะจัดส่งในรอบวันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะนำบอนสีค่ะฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะ กระถางนี้มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการความแปลกใหม่นะคะ ตื่นตาตื่นใจนะ บ้านไหนมีหัวบอนสีเยอะนะคะ สามารถเนาะนำมาฝังรวมกันได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ฟอร์มกอแฟนตาซีสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้นารีบุรพาส่วนต้นนี้นะคะ ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นศิลาหุ้มทองโทนสีเข้มนะคะ จะออกโทนดำด้วยค่ะ แล้วก็ใบนี้นะคะน้องเป็นไม้นะคะ ที่มีชื่อว่าเจ้าเมืองเชียงใหม่ค่ะ เป็นไม้เก่าที่น่าเล่นนะคะ นี่แหละค่ะฟอร์มกอของแอมนะคะ กระถางนี้จะรวมๆกันอยู่ทั้งหมดประมาณ 20 หัวด้วยกันนะคะ ประหยัดพื้นที่ด้วยค่ะนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เจอกับแอมได้ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามสวนบ้านนะบอนสีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีจ้า